สวัสดีครับ ผมจุจุออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ครัวในวังนะครับ และนี่ก็น้องออฟครับ
ครับ
วันนี้ผมจะมาขอหอยนางรม
จัดไปครับ
เอ่อที่อยู่ในบ่อนะครับ ตอนนี้หอยนางรมที่อยู่ในบ่อนี่ก็คือมันเกิดเองใช่ไหมออฟ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ป่ะ เกิดเองตาม
ธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาตินี่เองก็คือเอาน้ำเข้าน้ำออก
ครับ
แล้วก็มีเชื้อเนี่ยไหลติดเข้ามา มันก็จะมาเกาะอยู่ตามขอบปูนใช่ป่ะ
ครับ
นี่ขนาดเจ้าของร้านยังไม่รู้เลยนะว่าของร้านตัวเองมีหอยนางรมตัวใหญ่เท่าฝ่ามือเนี่ย ยังไม่รู้เลยนะ <laughs> เนี่ย จนผมมาเจอเนี่ยเราถึงได้รู้ว่าโอ้โหหอยเขาตัวใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยววันนี้จะขอขอออฟลงไปในบ่ออีกแล้วเนี่ย ดูบ่อดูร้านอาหาร
จัดครับ จัดเลยครับ
จัดไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
เดี๋ยวเราจะลงน้ำนะครับ อันนี้เดี๋ยวปะตอนนี้ก็มาเรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม เราจะเดินลงไปเลย เจ้าของร้านบอกพี่เต็มที่ เออ นี่ก็มากับแฟนนะครับสองคน รอ
เอาอีกแล้ว
<laughs> หาหาอะไรแดกอีกแล้วครับโอ้ยโหพูดหยาบเพราะเนี่ยเดี๋ยวโดนอีก หาอะไรกินอีกแล้วนะครับผม ลุยเราลงลุยกันเลย เดี๋ยวลงน้ำป๋องก่อนครับป๋องก่อนหาอุปกรณ์หน่อย
อ่ะอุปกรณ์เขาเยอะ
นี่ อุปกรณ์เรา ค้อนกับกระป๋องพอ
ถือค้อนเลยเหรอ อ่ะ มีเรือ
เดี๋ยวลองเทสก่อนน้ำลึกเปล่า
ไม่หาไม่
กลับไม่มา
ไม่หา ไม่แปลก ไม่ลุย ไม่ใช่จุ๊จุ๊ออนทัวร์ โอ้ยน้ำหายไปไหนแล้ว อยู่นี่
น้ำเข้าหูเลย
มีเป้าหมายยัง
มีแล้วยังไม่เจอเดี๋ยวดูก่อนบ๊ายบาย
บาย เราตามไป เราตามไปใกล้ๆแล้วกันเนาะลงนี้มาหาอะไรอ่ะ
ฮะ
ลงมาหาอะไรอ่ะ
หาหอย
หอยอะไรอ่ะ
หอยกระจี้นี่
กะจี้ลี่ รู้จักไหมหอยกะจี้ลี่ โหยดำไปแล้ว พี่จุ๊ก็ทำอะไรน่ะมีไหมคะ
นี่หอยนางรมหอยนางรมหอยนางรม
โอ้ ย รู้แล้วเขามาหาหอยนางรม
เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง
ป๊าบ
นี่เป็นไง
ใกล้ๆค่ะ
เขาออกมาแบบนี้เลยนะครับ แน่ ปะ
เฮ้ยดำไปได้หอยเลยเหรอ
เพราะมันอยู่ข้างเสา เพราะเพราะ
อ๋อ นี่คือเสาอะไรคะ เสาสะพานข้าม ครัวในวังนะเนี่ยมีหอยด้วย ได้ยินเสียงเคาะ โผล่มาแล้วครับตัวที่สองได้ไหมคะ
ยังไม่โดน
ยังไม่โดน ดำใหม่ ยังไงคะโอ้
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้
ตัวใหญ่ไหม
ดูเป็นไงตัวใหญ่ปะ สองตัวเลยนี่
กระป๋อปลา เราจะดูแลเขาห่างๆเราจะไม่เข้าไป ดำต่อไป พวกนี้ต้อง
นี่นี่
มันหอยก้อนหินนะคะ
นะ อืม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  ได้แล้วได้แล้ว
ตัวที่สามแล้วเหรอ
เดี๋ยว
มีเยอะเหรอ
เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราเราดูเสาต้นนี้มั้ง ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมี ดูเสานี้เลย นี่ดูเพียงล่อมือเต็มหมดแล้ว หอยหอยบาดมือเต็มไปหมดแล้ว นี่ดูหอยตัวเบ้อเร่อเลย เฮ้ย
หอยอะไรวะ
อ้าว
โอ้ยปูทะเล
มีปูมีปูทะเลด้วย โดน
ออฟดักไว้เหรอ
โดนโดน หย่อนโยนมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย มีปูทะเลด้วยนะครับ
นี่คือเรียกเขาเขาเรียกอะไร
กระชังนี้ดูเก่ามากแล้ว
ปูอะไรปูไข่ปูเนื้อ
ปูไข่ ตัวเล็ก
ปล่อยเหรอ
ก็เดี๋ยวดูว่ามันไข่หรือเปล่า
มีปูไข่อยู่ตัวเหรอ
ตัวกระปิ้วเลย ออฟโยนมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้เลยเนี่ย เนี่ยมันเป็นที่ดักอ่ะ
โยนไว้อะครับ
ไม่มันเก่ามากแล้วดูเลย
แสดงว่ามันโยนไว้หลายวันแล้วแหละพี่
ปล่อยอะ
ปูกระเทย
อ๋อเคย
น่าจะยังไม่ไข่เอ๊ะไม่แน่จะไข่แล้วก็ได้ น่าจะไข่แล้วล่ะ ตัวเล็ก
มือสั่นมือสั่นทำไมวะ
พี่บอเปล่าพี่กระเทยเปล่า
นะ น่าจะไข่แล้วล่ะดู เดี๋ยวปล่อยไปโตไปก่อน
เยอะแยะ ไปซื้อเรากินก่อน
เชือกมันขาดไง
ที่ไม่มาเจอสงสัยมันคงตายคารอบแล้วล่ะ
ตายอยู่แล้วล่ะหายใจไม่ได้ตายนะ
ปูเหรอ
เออหายใจในน้ำไม่ได้ตาย
อ๋อเหรอ ปูหายใจในน้ำไม่ได้ตาย
เมื่อกี้ได้ปูวันนี้ได้ปลา
อ้าวจับปลาได้อีก
สลิด สลิดหิน
จับได้ไงอ่ะ
อ่ะ เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนตัวหนึ่ง
เอาหอยใส่กระเป๋าถึงไงกระเป๋ากางเกง กระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋ากางเกง
ของเก่งครับ
อ๋อ
สองตัว
พอยังมือนี้ สงสัยจะเลิกยากเลย
สามตัว
เอาไปรวบรวมฝั่งนู้น เป็นกระป๋องแล้วอ่ะ เห็นไหมกระป๋อง ไปไหนแหละ
ฝั่งนี้ต่อ
อ้าวเรียกว่า เรียกว่ามาเก็บสะสมตรงนี้ เอาไว้ทุกเสาเลยนะ
อ่าปลาปูกุ้งหอยอ่ะครบเลย
สามารถ
<laughs> กุ้งกุ้ง
สามารถจับได้เหรอปูหอยปูปลาเลย
อืมอืม
ขาดน้ำเต้ากับ <laughs> เสือ ไก่ด้วย มาแล้วดูดิ
ฮะ
หาตัวอ้วน
ตัวนี้ ดูมเล็กไปหน่อยโยนไปข้างเสาอะ เอาตัวนี้ออก กระเป๋าอะ
เหมือนคนขโมยของอะนะ ใส่กระเป๋าใส่เสื้อด้วย
นี่ห่อเสื้อห่อเสื้อห่อเสื้อไง ห่อเสื้อแล้วก็ นี่เรา นี่ห่อเสื้อแล้วเราก็คาบไว้
มันต้องลำบากขนาดนั้นเลย นี่นะโดยสไตล์จุ๊จุ๊ออนทัวร์ ทัวร์ไหน on ไหนตามกันเอง ไม่มีเป้าหมาย เจอที่ไหน on ที่นั่นทัวร์ที่นั่น
อืม
เขาติดตามกันเองว่าทัวร์ที่ไหน <laughs> ไม่มีคอนเซ็ปต์ จะทัวร์ครัวทัวร์ลงน้ำขึ้นบก อ่าใส่ใส่เสื้อ
เสื้อเก็บ
หนักไปหรือเปล่า ดูมันเป็นเหมือนก้อนหิน
ตัวเล็ก ตัวเล็กไม่เอา
เราบอกว่าตัวเล็กไม่เอาฟังให้ไม่รู้เรื่องหน่อยนะ ตัวเล็กไม่เอาคืนไป แล้วเคาะมาทำไม
กี่ตัวแล้วเนี่ยพอไหม
เต็มถังแล้วค่ะ
สองคนพอกินไหม
โดบไปแล้วคืนนี้ หอยนางรม เต็มกระป๋องแล้ว
ฮะเต็มกล่องแล้วเหรอ โอ้โหเยอะแล้วเหมือนกันนี่หว่า ไปพอ สำหรับ มื้อนี้เออ พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
โอ้กลับบ้าน เดี๋ยวจะโชว์ตรงนี้เลยใช่ไหม
นะ
โชว์โชว์เคาะได้ไหม ทีเนี้ยดูเวลาขึ้นนะครับ ดูดูตอนขึ้นนะครับ
เออ เราจะขึ้นยังไงเนี่ย
ตอนลงอะสนุกครับ ตอนขึ้นนะครับ จุ๊จุ๊สอย่างขึ้นไง ดูดิ
โอ้ยหนักเหมือนกันนี่หว่า
โอ้ย ไปหาอะไรมาก้อนหินชัด
อ้าวเมื่อกี้ปูไปไหนละ
ๆนู่นอยู่นู่น อ่ะดูที่เขาขึ้นยังไง ถ้าตกก็ขำกันไป
อ๋อรู้แล้วขึ้นไหนดี วัดตัวเพียง
ขึ้นไม่ไหวเนี่ยพอเพียงเยอะหมอ <laughs> หาทางขึ้น อ่ะเรียบร้อย ขึ้นสู่ฝั่ง
อ่ะ เรียบร้อยงมมา เป็นไงปูใบใครไม่เคยเห็น เออเป็นไงกล้ามโต อ๋อลองดูใครไม่เคยเห็นก็ดูเขานะ ปล่อยตัวนี้ครับไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่า อยากได้หอยอย่างเดียว <laughs> อันนี้ปล่อยปล่อยลงน้ำไป จ๋อมเรียบร้อย โอ้ ภารกิจเราก็ สำเร็จแล้วนะครับหอยเราเดี๋ยว เปลี่ยนไปเปลี่ยนเสื้อกางเกงก่อน ไปเปลี่ยนเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไง หอย แล้วก็ <laughs> เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราสั่งอาหาร สั่งอาหารที่นี่เลยนะครับ ถ้าเดี๋ยวเรากินกับ หอยนางรมในบ่อเขาเองอ่ะ <laughs> โอ้ โอ้เป็นไง
มาคนในวังต้อง
มาครัวในวังนะครับต้องข้าวผัดปู แน่นอนแล้วก็น้ำพริกปูหล่นแล้วก็เอ่อ ห่อหมกทะเล แล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลา ที่มันสุดยอดสุดยอด signature ของครัวในวังเลยครับ ก็มาแล้วเลย นะ เฮ้ยอ๋อได้เลยอย่างเงี้ย มันต้องต่อก่อนว่ะ
ไม้ข้อสองไม้ข้อสอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเลงเอง เดี๋ยวผมเองเลงเอง เดี๋ยว เอาเตาะยังไงวะ นี่ แดนแดนแอนแอน นี่นี่ โอ้ อืม นี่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  นี่นี่นี่
หนูขอจานไปไอ้ใส่
โอ้
จานใหญ่
อืมอืมอืม เฮ้ เฮ้เป็นไงครับ เห็นว่าเห็นว่าดูใกล้ๆ ช่วงนี้อาจจะเนื้ออาจจะยังไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับ นี่ ได้สดๆเลยนี่ เป็นไง สดๆเลย อยาก ถ้าจะกินนะเนี่ยเดี๋ยวน้ำเย็นราดหน่อย น็อกมัน อืม
วาง
วางไปเลยหนู
ตรงนั้นมันบอกบ้านเรา
เดี๋ยวเราแคะเลย
แมวปลา
เราก็ เราก็เอาน้ำเลยแหละน้ำเย็นเนี่ยราดไปเลย เพราะว่าถ้ากินตอนนี้เลยเค็ม เค็มนะครับกินตอนนี้ไปอ่ะ เพราะว่ามันยังไม่ได้คายน้ำเค็มออกเลย นี่เราไปปุ๊บเรียบร้อยแล้ว หนึ่งฝานะครับ เคาะก่อน เคาะสักสองที ให้มันสะดุ้งหน่อย ให้มันรู้ว่าตอนนี้ <laughs> มันกำลังจะโดนกิน ให้มันรู้หน่อยว่าตอนนี้มันกำลังจะโดนกินแล้วนะ อ่ะ เนี่ย อ๋อ เน่เน่เน่ ไง แวบเลยแวบเลย มา
ไม่มีเพลงอยู่ต่อ
อืม อันนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมรอ น้ำแข็งใส่แม่งไปก่อนนะ น็อกน็อกน็อกให้มันหดตัวหน่อย น็อกไปอีก เนี่ยใส่น้ำแข็งแม่งไปอีก สามตัวเนี่ย ใส่น้ำแข็งน็อกไปก่อน รอรอ
เนี่ย
นี่
เอาไปดิ
น็อก
ไม่เอาไม่ลุยเลย
น็อกเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นไง ตัว พอน็อกแล้ว จากเมื่อกี้ตัวนิ่มๆนะ จากเมื่อกี้ที่มันตัวนิ่มๆนะตอนนี้แข็งแล้ว นี่เริ่มแข็งแล้ว
กินข้าวเปล่า
นี่ไง เทน้ำออก นะแล้วก็ ขออะไรขึ้นหน่อย เติมนี่แหละ กระเทียม สามชิ้น นี่ รอบพริกด้วย เติมไปก่อน น้ำพริกเผาอีกหน่อย เอาแล้ว ก็ น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่เหยาะเข้าไป แล้วก็ อันนี้เลย หอมหอมทอดใช่ไหม อืมโรยเข้าไปโรยเข้าไป โรยเข้าไป แล้วก็ มันต้องมีกระถินนิดหน่อยปะ
กินเป็นไหมเนี่ย
ฮะ
<laughs> กินเป็นไหมเนี่ย
อืม
กินไหม
เรียบร้อย ให้ถูกใจน้ำจิ้มซีฟู้ดต่ออีกหน่อย อืม
เสียดายนะ
เป็นไง งมงมเองกระเทาะเองแล้วก็แดกเอง ใช้ใช้ช้อนมันก็อะไรอยู่
เอาปากแหกนะกินอย่างนั้น
ปากถ้ากินไปแล้วปากแหกนี่พาเข้าโรงพยาบาลด้วยนะ อืม
อยู่ไม่ได้
โน
หยอดลงไม่ได้
อ่ะ อืม อืม อืม
โรงพยาบาลโอ้ยโรงพยาบาล เป็นไง
เนื้อหวานมาก บอกเลย
แล้วไงต่อ
ถ้าเราเตาะแล้วเราไม่ไปล้างมันแล้วก็ไม่แช่เย็นมันเนี่ย ผมว่ามันเค็ม เพราะว่ามันยังไม่ทันคายน้ำเค็มออกเลยเพราะว่าเราขึ้นมา ขึ้นมาแป๊บเดียวอ่ะยังไม่ทันคายน้ำอ่ะ เพราะนั้นน้ำที่อยู่ในตัวมันจะเค็ม อืม แล้วเตาะมาแล้วเราไปล้าง พอล้างเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ใช้น้ำแข็งน็อกมันอีกทีหนึ่งมันจะหดตัวไงทีนี้มันจะเหลือแต่เนื้อ เหลือแต่ที่ส่วนของหวานๆเรียบร้อยแล้ว กินไปคำแรกเลยโอ้โหกัดลงไปถึงนี่นะ เนื้อนี่หวานเลยหวานจริงครับไม่ผมผมไม่ได้แบบโม้หรือว่าแบบเฮ้ย กินแบบเฮ้ยคุณอันนู้นอันนี้หรือเปล่าโมเมหรือเปล่าอะไรเนี่ยไม่เลยครับ ลองได้ แล้วถ้าผิดไปจากคำที่ผมพูดนะให้มาต่อว่าผมได้เลย มาดูตัวที่สองกัน
เดี๋ยวที่ขายร้านไม่ให้แบบนี้นะ
อันนี้ งมเอง เหมือนเดิมครับกระเทียมรอบละสอง แล้วก็ พริกเลยเนี่ยยัดเข้าไป พริกนี่แม่งเนี่ย ยัดเข้าไปในเนื้อเลย จิ้มเข้าไปเลยป๊อปมันจะได้ไม่ดิ้นเนี่ยพริก อืมตามด้วยน้ำพริกเผา ทีหนึ่ง นี่ ละเลงนะไม่ใช่แค่ว่าแค่แต้มเฉยๆนะผมละเลงแม่งเลย ละเลงทั้งตัวเลยเนี่ย ก็ ซีฟู้ดเยอะๆหน่อย นี่ ตามด้วย หอมเจียว หยอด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 ไปเลย เนี่ยรอให้เต็มฝาไปเลย ผัก ใส่ไป มะนาวจากที่ร้านอีกหน่อยเนี่ย ลองมะนาวบีบใส่ไปอีกหน่อยโอ้โหนี่รสชาติเมื่อกี้ลืมเมื่อกี้ลืมใส่มะนาวด้วยนี่ใส่ไป แต่จิ้มซีฟู้ดมันก็มีผสมมะนาวอะไรอยู่แล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้โหนี่ น้ำมันที่ละนั่นเยิ้มๆออกมาเลย
น้องสั่ง
คลุกเลยไม่ต้องคลุก คลุก นี่ตัก ตักในช้อนนี่ขึ้นมาเนี่ยให้หมดฝาเลยในทีเดียว อืม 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 ฟินฟินมากๆ อีกตัวละกันทำแฮตทริก พริกแม่งขนาดนี้เลยจิ้มเข้าไปในตัวมันเลย จิ้มจิ้มเข้าไปในตัวมันเลย <laughs> พริกเผา ไม่ให้หยอนะละเลง จิ้มซีฟู้ดหน่อยเหยาะลงไป ตามด้วยกระถินแล้วก็กระถินใส่เข้าไปอีก เนี่ยบีบมะนาวเติมเข้าไปด้วยนะ เป็นไง ทางตรง ตักแม่งในฝาเนี่ย อืม อืม เรียบร้อยสามตัว แฮปปี้
ที่เหลือ
ไม่เหลือเมียจ๋าคืนนี้ลองรับให้ดีนะจ๊ะ <laughs> สามตัวเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เหลือ เหลือในกระป๋องอีก
แกะ
เดี๋ยวในกระป๋องไปหาเมนูอะไรทำใหม่ แต่วันนี้คงกินไม่ไหวแล้ว ก็กับข้าวบนโต๊ะอีก โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ JuJu On Tour แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ อ้ออย่าลืม พรุ่งนี้เดี๋ยวคืนนี้ลงคลิปอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับปลากุเลาเค็ม อี พี ห้าสิบสามและห้าสิบสี่นะครับที่ผมทำไว้สองแบบเดี๋ยวมาดูเนื้อพรุ่งนี้กันนะครับ ไปละ